โรยลงไปเลยครับ ง่ายๆครับทอดเครื่อง สไตล์บ้านๆ หรือว่าคนใต้เรียกชูชีครับฉู่ฉี่ปลาทู โอเคเสร็จเรียบร้อย ปิดแก๊ส เสร็จแล้ว กินข้าวได้ครับ นี่ครับเรียบร้อยว่าดังแกลกและโป่เอ้ย สวัสดีครับวันนี้ครับ ทอดเครื่องครับ ทอดเครื่องปลา โอ้น้ำมันครับ ผมใส่เครื่องปรุงคั่วครับ เครื่องแกง ตามด้วย กะปิครับ นี่กะปิ ใส่ไปเลย มาปรุงรสกันเลยนะครับ นี่ครับผงชูรส ผงชูรสนะครับ ผงปรุงรส นี่น้ำปลา น้ำตาลครับใส่ไปเลย เติมน้ำครับ โอเคครับเครื่องได้ประมาณนี้คนให้ได้ประมาณนี้นี่ปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เสร็จแล้วตามด้วยปลาทูครับนี่ ทอดไปแล้วนะครับ ใส่ลงไปแล้ว โอเค สุดท้ายด้วย นี่ครับ ใบมะกรูด ซอย โรยลงไปเลยครับ ง่ายๆครับทอดเครื่อง สไตล์บ้านๆ หรือว่าคนใต้เรียกชูชีครับฉู่ฉี่ปลาทู โอเคเสร็จเรียบร้อย ปิดแก๊ส เสร็จแล้ว กินข้าวได้ครับ นี่ครับเรียบร้อยว่าดังแกลกและโป่เอ้ย